ตัดภาพเข้ามาในเกมลงบาซิเลียแต่ไม่มีศัตรู เมืองนี้มันไม่มีใครเลยตัดสินใจโหนสลิงไปดู เพื่อนบอกให้ใจเย็นๆ เปิดตาล่าแม่งเลยกู
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
สลิงแรกที่โหนมาไม่เป็นไรส่วนสลิงต่อไป
อ้าว
แตกตะโกนบอกเพื่อนชุบทีหวังว่ารอบนี้กูจะไม่แจก
จริงเปล่า
ดูเหมือนทีมจะไม่ไหวส่งกำลังเสริมไปให้เพื่อนมาแบก
ไป
ด้วยความที่แขนฝังใจถ้ากูข้ามไปได้กูจะเอาให้แหลก โหนไปโหนมาดีๆ เอ้ากูโดนยิงฟรีลูกอีนอแต่ ตัดภาพเข้ามาตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีเพราะมีตัวอยู่ข้างหน้า
ไอ้ยา
ตัดสินใจค้ำให้เพื่อนทันที เพราะถ้ากูตายฟรีจะได้มีข้ออ้างเห็นเพื่อนเรากำลังเข้าไปตีแดดเข้าไปทันที
พูดแล้ว
เพื่อนบอกดีมากเหมือนจะเจอผู้สาวเทดีแคบหมูแคบหมีแคบมาดูหน่อย
แอปอะไรนะ
บอกเลยว่าอย่ามาอ่อย เพราะพี่จะซอยให้ร้องดังอ้าง
แปลก
สาวบอกพี่หื่นเกินไปวิ่งออกบ้านไป แล้วจ้าแล้วหนูจะรีบไปไหนมาร้องให้กำลังใจพี่ก่อนสิจ๊ะ หลังจากที่ยิงดาวไปลัดกูอย่างไวเลยนะไอ จากนั้นตั้งไอ้วอลด้านหน้าสแนปขวาออกมาสเปรย์ไปให้ไว
ๆเยโด
จากนั้นเข้าวงทันใดทะลุทะลวงเข้าไป เลยจ้า ขวามือนี่มึงเป็นใครสไลด์หนอนเข้าไปตายซะอีหา
เออ
ซ้ายมือมึงก็นั่งชิวไปกับล็อบบี้ไปกดมันซะยังดีกว่า หวังว่าจะได้บูย่าแต่กูโดนฆ่า ตอนไหน สุดท้ายโดนดับฝันไป สุดท้ายโดนดับฝันไปบูย่าอยู่ไหน